ผู้ชายจงรู้ไว้นะ 5 วิธีบอกเลิกของผู้หญิงแบบเนียนๆที่เขามักจะทำกับคุณ 1. เขามักจะไม่ตอบข้อความคุณ หรือในบางครั้งเขาอาจจะเห็นข้อความคุณอยู่ แต่ตั้งใจที่จะไม่ตอบกลับคุณ ไม่กดอ่าน ไม่สนใจข้อความคุณเลย บางครั้งคุณโทรไปตั้งหลายรอบ เขาก็ไม่เคยรับสายคุณ การแสดงออกแบบนี้มันคืออาการของผู้หญิงที่หมดรักคุณ อยากจะเลิกกับคุณแบบเนียนๆ บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเขายุ่งหรือทำงานอยู่ แต่ถ้าคนรักกันจริงๆ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ เขาก็จะหาเวลาว่างมาตอบข้อความคุณจนได้นั่นแหละ ถ้าเขาไม่สนใจคุณเลย ไม่ตอบ ไม่โทรกลับ แสดงว่าเขาไม่อินกับคุณแล้ว เพราะผู้หญิงถ้าเขารักใครมากๆ เขาก็ต้องอยากอยู่กับคนนั้น อยากคุย อยากโทรหา ไม่ใช่หายแบบไม่ติดต่อกลับ ถ้ามาทรงนี้แสดงว่าเขาต้องการจะไปจากคุณแล้ว 2. ทำตัวเหมือนคนโสด ผู้หญิงถ้าเขาไม่ได้รักคุณ เขาจะไม่แคร์ไม่สนใจคุณเลย เขาจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาโสด เวลาเล่นโซเชียลก็จะลงแต่รูปตัวเอง แล้วเพ้อเหมือนคนโสด เหมือนต้องการคนข้างกาย พยายามนำเสนอตัวเองให้คนมาสนใจ และถ้าเขาคบกับคุณอยู่ เขาทำแบบนี้ก็แสดงว่าเขาอยากเลิกกับคุณจริงๆ มันคือสัญญาณของคนหมดใจ เพราะสิ่งที่เขาทำมันชัดเจนมาก 3. ไม่ชวนคุณไปไหน และเวลาไปก็ชอบไปคนเดียว เขาจะทำตัวเหมือนคุณไม่มีตัวตน คุณจะไม่รู้เลยว่าเขาไปไหน ไปกับใคร ไปทำอะไร ปกติแล้วถ้าคนรักกัน เวลาไปไหนก็จะชวนกันไปด้วย อาจจะชวนกันไปถือของให้ หรือชวนไปเพราะอยากอยู่ใกล้กัน แต่ถ้าเขาไปไหนแบบที่ไม่เคยบอกคุณเลย แบบนี้แสดงว่าเขาบอกเลิกคุณแบบเนียนๆแล้วนะ เหลือแค่คุณจะรู้ตัวตอนไหนแค่นั้นเอง การที่ผู้หญิงเขาทำขนาดนี้ มันก็ชัดเจนมากแล้วนะ ว่าเขาไม่ได้ต้องการคุณแล้ว 4. ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณแล้ว พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่อยากรู้เรื่องของคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะโทรหา เขาก็ไม่รับสาย และไม่โทรกลับ ไม่ตอบข้อความ เหมือนไม่เคยอยู่ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องไม่สบายใจ คุณก็จะไม่สามารถคุยกับเขาได้ และเขาเองก็จะไม่ถามอะไรคุณเช่นกัน ถ้าผู้หญิงเขาแสดงออกแบบนี้ ผู้ชายก็ควรรู้ไว้ว่าผู้หญิงเขาหมดใจแล้วนะ 5. ไม่ประทับใจอะไรที่เกี่ยวกับคุณอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะเซอร์ไพรส์เขายังไง เขาก็ไม่อินกับคุณแล้ว เมื่อก่อนตอนรักกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้ เขาก็ประทับใจ แต่พอมาทุกวันนี้ เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลย ไม่ว่าคุณจะซื้อของที่แพงๆให้ หรือทำดีแค่ไหนก็ตาม เขาก็เฉยๆกับคุณ มันกลายเป็นว่าคุณปลูกต้นรักอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะถ้าผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วย ก็แสดงว่าเขาหมดใจจากคุณ เลิกกับคุณแบบเนียนๆไปแล้ว เพราะการที่จะทำให้ผู้หญิงเขาประทับใจ ถ้าเขารักคุณ แม้ว่าคุณจะทำอะไรให้ เขาก็ประทับใจหมดนั่นแหละ ไม่ต้องซื้อของแพงๆให้ เขาก็เห็นคุณค่าคุณ แต่ถ้าเขาอยากเลิกกับคุณ ต่อให้คุณจะทำดีขนาดไหน เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่า